สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านรวมท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เพิ่งมาถึงเชียงใหม่ก็เจ้า มาจากแม่สายเนอะ มาถึงเชียงใหม่ก็3 ทุ่มกว่า กินข้าวกินปลาเรียบร้อยเข้าห้องเรียบร้อยแล้วครับก็ มาไล่เล่าสู่กันฟัง แฟนคลับเชียงใหม่ผมนี่น่ารักมากเวลาโทรหาผมไลน์หาผมทางกรุงเทพนี่โอ้โห เมื่อใดจะขึ้นมา จะอั้นจะอี้โอ้ยนะ เรียกร้องตลอด พอขึ้นมาแล้วบอกผมถึงเชียงใหม่แล้วนะมีอะไรมาดูกันอะไรกันนะ เงียบกิ๊บไม่มีโทรไม่มีทักไม่มีหาเงียบกิ๊บ <laughs> ต้องรอดูตอนเช้านะครับ นะเยอะหลายคนมากเลยนะครับอยู่ทางเชียงใหม่นี่นัดเอาไว้ว่า ขึ้นมาบอกด้วยนะอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ผมมาแล้ว โรงแรมอะไรเนี่ย
ลุงวัดโรงแรมอะไร
น้ำเพียงดิน
น้ำเพียงดินถนน
น้ำเพียงดิน โรงแรมน้ำเพียงดิน นันทรามเหรอ
ฮะ
นันทรามรถนะ
ไหน
ถนนนันทรามนั่นแหละ ใช่ป่ะ หมอหู้อยู่ ที่ใด
เดี๋ยว
<laughs> นันทราม13 14/3เนี่ยซอย5
นันทรามซอย 5
ใช่
เขตไหนย่านไหน เขาไม่รู้จักหรอกถนน
ถนนอะไรเนี่ยหายาเลย
หายา อำเภอเมืองเชียงใหม่
ใช่
หมายยา
หายา
น้ำเพียงดินนะ
ครับ
โรงแรมน้ำเพียงดิน
น้ำเพียงดินบูติค
ยัง ไงก็โทรมาก่อนแล้วกันชัวร์สุดนะครับ คุณอมรเทพสวัสดีครับนะครับคุณตู่ขอบพระคุณมากครับที่อาจารย์ตอบไลน์อะไรนี่เอ่ย ที่อาจารย์ตอบไลน์ว่าผมขอดูตัวจริง ที่ไหนครับ ตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่นะครับถ้าจะติดต่อทางกรุงเทพก็ต้องรอบรืนเนี่ยผมถึงกรุงเทพ นะครับแล้วติดต่อกันผมจะไปนั่งอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เหนือดวงนะครับ งามวงวาน23แยก6นะครับตรงข้ามซอยก็จะเป็นศาลเจ้าหาง่ายทางเข้าวัดบุกวันนั่นแหละนะครับ สวัสดีครับยายกิมกระบินสวัสดีครับนะครับเหรียญบริการเหมือนปี2013เนื้อทองแดงผิวไฟมีกี่บล็อกราคาต่างไหมต่างครับ มีสอหางชิดกับสอหางยาวเอ้ยคือหางห่างกับหางชิด ถ้าหางสอสลากับเลข2ชนกันเนี่ยบล็อกนิยมยิ่งหนายิ่งแพง มีหลายเนื้อมีปากก้ามีทองแดงมีฝาบาทแต่ถ้าเป็นหางห่างเนี่ยก็จะถูกหน่อย หางชิดหลายหมื่นหางห่างน่าจะหลักพันปลายนะครับ ธนโรจน์สวัสดีครับนะครับ23แยก6เงินชัดเจนนะครับคุณวรลบสวัสดีครับนะครับ คุณโชเกียรติหรืออะไรเนี่ยสวัสดีครับป๋ากบซ่าสวัสดีครับอาจารย์อย่าไปแวะพื้นที่สีแดงนะผมไม่ได้แวะครับเลาะลงตลอดนะครับ วันนี้ก็ดีใจกับท่านธีรพลนะครับได้ รูปหล่อเบตงสวย เข้าไปครอบครองนะครับสุดยอด บรรณสิทธิ์โกสุมวชราพรสวัสดีครับ คุณศูนย์หงเนี่ยนะครับสวัสดีครับ ไลน์จากแม่จันยังไม่เจอนะครับ ส่งไลน์มายังหาไม่เจอนะจ๊ะ มันหายากกระแตกอ่ะ เป็นจะได้พ่อง ว่าอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้มีเซนที่พระเก่งกว่าอาจารย์อยู่อีกกี่คนแต่สำหรับผมแล้วอาจารย์คือยอดมนุษย์ซุปเปอร์ฮีโร่ของผมเลย อย่าไปคิดอย่างนั้น งานตรงวันนี้นะครับอาจารย์ได้เลยครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับได้เสีย แม่เสียดายพระใสพลอยหลุดไม่เป็นไร ยังชอบใจอยู่กะ ฮู้วัดหนังกา วัดหนังบดแต่เน้อ <coughs> คุณวีรชาติสวัสดีนะครับ หยุดนิ่งสวัสดีครับอาจารย์เคยทำอาชีพอื่นมาก่อนไหมครับเล่าให้ฟังหน่อยไม่เคยเลยครับตั้งแต่ออกจากโรงเรียนมาเล่นพระอย่างเดียว นะครับส่วนหาว่านงสองหน้ามีไหมไม่มีครับ คุณอธิวัฒน์สวัสดีครับนะครับชอบอาจารย์เล่าประวัติหลวงพ่อเอียครับอ๋อครับ ผมนะครับเล่นพระตั้งแต่เป็นนักเรียนนะครับตั้งแต่อยู่ป.5 ป.6 นะครับ แล้วก็ศึกษามาเรื่อย จบจนกระทั่งจบมัธยม 6 นะครับออกโรงเรียนแล้วก็ไม่มีอาชีพอื่น แต่ที่รู้หลายอย่างก็เพราะว่าลูกค้าทำหลายอาชีพบางครั้งเป็นลูกค้าโรงเหล็กลูกค้าโรงไม้ลูกค้าโรงสีลูกค้าโรงมัน นะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้น้อยมีทั้งครูมีทั้งทหารมีทั้งตำรวจมีทั้งนักการเมืองคือคนเล่นพระเนี่ยมันไม่เลือกชั้นวรรณะนะครับมีตั้งแต่รากหญ้าจนถึงสูงสุด จึงทำให้เราชาวนิยมสะสมพระเครื่องนั้นมีโอกาสมากกว่าคนอื่นคบผู้คนมากหน้าหลายตารวยที่สุดจนที่สุดก็คบกันมาขอให้ทุกคนชอบพระชัดเจนนะครับพระแพงก็เคยเห็นพระแพงก็เคยขายพระถูกก็เคยเล่นพระเก๊ก็เคยมีทุกอย่างมันประกอบกันมาหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางเดินอะไรต่างๆของผมเนี่ยเราเที่ยวหาเพื่อนฝูงเก่าแก่เชียงใหม่เคยมาอยู่เป็นปีเหมือนกันนะครับ เรียกว่าสมัยก่อนเล่นพระ <coughs> ตลาดบุญอยู่ พี่เสมอบรรจง พี่ลิ ลำพูน เฮียหวินลำพูนเนี่ยพี่สมศักดิ์นะครับ เยอะ ถือว่าเป็นปรมาจารย์เลยดีกว่าพวกนี้ก็ถ่ายทอดวิชาความรู้เราดูเขาขายเราดูเขาซื้อ เล่นตั้งแต่ครูบาเหลือก็ 2,000 ปัจจุบันเหรียญหลายแสนนะครับ เล่นแต่ลำพูนองค์ละ300กะ ตัวนี้ก็ สวยๆงามๆก็ ล้าน นะครับเนอ นี่ราคาป้ากับแป้งขนาดเลยกะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกลไกของตลาดนะครับ บางอย่างเราก็เก่งบางอย่างเราก็ไม่รู้เรื่อง มาอยู่ทางนี้อดไม่ได้ก็ต้องชำนาญพระบูชา เชียงแสนอย่างนี้นะครับต้องเป็นสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามนะครับ ออกขนมต้มไหมออกสินในเมืองไหมหรือฝางหรือน่านหรือติดลาวติดเชียงลุง โอ้ยต้องศึกษา นี่อยู่นานก็วิทยายุก็กล้าแข็งนะครับ พรุ่งนี้อาจารย์ยังอยู่เชียงรายไหมผมอยู่เชียงใหม่แล้วกะ ไม่ได้อยู่เชียงรายเนอะ รูปหล่อพระเดิมก็มาดูเชียงใหม่กะฮะ ออกมาแล้วกะ ต้องกราบขอบคุณยายจุ้ยนะครับดูแลทุกอย่างทั้งโรงแรมทั้งอาหารการกินโอ้เพียบ ดูแลตลอดนะครับ ที่มาตรงนี้ก็เพราะว่ามีแฟนคลับทางเชียงใหม่หลายท่าน แต่ตอนนี้ก็ยังติดต่อกันไม่ได้อยู่เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับ งานเลี้ยงรุ่นใดกอดอาจารย์ด้วยมีพลังในการดำเนินชีวิตอีกเยอะ อ๋อ คุณเอกครับครับผมครับ จอมโจรลูกแปงนะครับสวัสดีครับดอกลักสวัสดีครับหลวงปู่จี๊ดลาดขวาง กับพ่อดิ่งใครแก่กว่ากันครับ จี๊ดกับพ่อดิ่ง ต้องไปดูในประวัตินะครับพ่อดิ่งนั้นเกิด20แต่พ่อจี๊ดไม่รู้เกิดปีไหนผมว่าพ่อจี๊ดน่าจะแก่พรรษากว่าเล็กน้อยไม่ก็ยุครุ่นเราคนเดียวกันนะครับแต่ว่าจี๊ดออกเหรียญก่อนออก70พ่อดิ่งออก81นะครับ คุณธวัชชัยอาจารย์กลับกทมเมื่อไหร่ก็น่าจะพรุ่งนี้ เดินทางอีกวันปลืนชัวร์ๆครับทีนี้ก็ไป ประจำอยู่ที่ อพาร์ตเมนต์เหนือดวง23แยก6นะครับ ใครมีอะไรก็ติดต่อสอบถามมาเจอนะพี่บอยสงขลาสวัสดีครับสวัสดีครับเฮงๆสุขภาพแข็งแรงครับผม คุณทอมมี่สวัสดีนะครับ ปิดตาพุงป่องหลวงปู่สุขตอนนี้ต้องมี300,000นะครับสมชายพัดแดงธรรมขันธ์พ่อเดิมเล่นไหมถ้าเหรียญพ่อเดิมพ่อครูนี่ว่าธรรมขันธ์ก็อันหนึ่งหลายแสนเงินเป็นล้านจระเข้โทนยันสนิทตัวเป็นหมื่นนะครับแต่ผมดูไม่เป็นอภิสิทธิ์สวัสดีครับวิชาแสงลำสวัสดีครับ เราเลาะมาเรื่อยนะครับเลาะตั้งแต่กรุงเทพมากบินไปสระแก้วสระแก้วไปบุรีรัมย์ บุรีรัมย์เข้าศรีสะเกษทะลุออกมาอุบล อุบลแล้วก็ตียิงตรงไปหนองคายนอนหนองคายเสร็จก็ มาเมืองเลยมาเมืองเลยเสร็จก็ยิงต่อว่าพิษณุโลกอุตรดิตถ์ จนกระทั่งขึ้นไปหยุดอยู่ที่แม่สาย วันนี้จากแม่สายเข้าเชียงใหม่ พรุ่งนี้เราจะพบปะกับแฟนคลับเชียงใหม่ใครที่มีพระมีอะไรที่เคยส่งไลน์ไปสอบถามถ้าได้ดูตอนนี้พรุ่งนี้เช้ามาเลยแต่ถ้าได้ดูตอนเช้าเสร็จแล้วมาเลยนะครับช่วงสายๆเราถึงจะออกจากเชียงใหม่เลาะลำปางเลาะ พิษณุโลกอะไรลงไปเรื่อยนะครับแพร่เพ้ออะไรแบบเนี้ยนะครับ อาจารย์อยากแวะพื้นที่สีแดงนะครับเดี๋ยวโดนกักตัวอยู่ไหนไม่รู้สีแดงไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อยากกักก็ให้มันเลี้ยงเราก็ดีเหมือนกันนะเนาะไม่ต้องไปหากินเอง คุณหมูอนุรักษ์นะครับสวัสดีครับคุณนาถเมืองเสสวัสดีครับ สุภชัยสวัสดีครับ หลวงพ่อปานวัดแสมขาวไม่แม่นเลยนะครับสุพนัทสวัสดีครับ สิงคโปร์สวัสดีครับขอบคุณมากโอ้ติดตามตลอดเลยคุณบอยเกรียงไกรสวัสดีครับคุณเด็กบ้านนอกนะครับหลงกรุงสวัสดีครับเมกสิทธิ์พระครูลือไม่แพงจ้า คุณณธนคมพระผงใบลานส่วนใหญ่คนโบราณสร้างใช่ไหมครับถูกต้อง นะครับคุณณัชชานุชาสวัสดีครับ คุณ เนกจันทบุรีสวัสดีครับคุณบอมอารีนิว รูปหล่อหลวงปู่ทิม ปั๊มหมึกแดงที่ระลึก2 25 ศตวรรษด้านหลังจีวรปั๊มยันราคาเท่าไหร่โอ้ไม่เป็นนะครับไม่รู้เรื่องเลย พี่น้องนะครับดินแดงสวัสดีครับสุรเดชแพงพุทธ จ้ารถกิ่งงามยาคมปี35เนื้อเงินตอนนี้ต้องมี 40,000 จ้ามนตรีสวัสดีครับพรเพิ่มสวัสดีครับวีรศักดิ์สวัสดีครับหลวงทวดจากปีนัง07น่าจะหลักพันนะครับโป้งโป้งสวัสดีครับนุพรนะครับสวัสดีอาจารย์พรุ่งนี้ไปพบอาจารย์ได้ที่ไหนครับโรงแรม ฟ้า น้ำเพียงดิน น้ำเพียงดินนะครับน้ำเพียงดิน น้ำเพียงดินนะครับ คุณธีรชัยบุตรงามยังไงก็โทรมานะครับโทรมาก่อนก็ได้ บัวพันธ์นะครับผามนะครับ คุณเสงอะไรเนี่ยปู่ท้ายตลาดพิมมันวิชัยวันนี้หลักพันกลางครับ คุณชัยวัฒน์อาจารย์ครับรูปหล่อกิ่งหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกไม่แพงครับ สบายดีโอ้อันนี้สงสัยสีเล่านะครับพระกิ่งหลวงพ่อห้องวัดช่องลมราชบุรีไม่แพงหลักพัน พี่น้องดินแดงสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ ทุ่งใหญ่สวัสดีครับคุณอัดอาจารย์ครับถามอีกประเด็นเหรียญพระธิการเหมือนปี83หางห่างหลวงพ่อมันมีทั้งทันไม่ทันนะครับที่ทันก็มีไม่ทันก็มีนะครับ ไม่มีรู้สึกจะตอกเลขหนึ่งหรือยังไงเนี่ยนะครับผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับจะเป็นเหรียญบางแหละ เหรียญสดเนื้อเงิน05ไม่แพงครับ นาวินสวัสดีนะครับธนโรจน์คล่องแคล่วหลวงพ่ออินทโมลีวัดหลวงชลบุรี ไม่มั่นใจฮะไม่มั่นใจ ชื่ออะไรจ้าในไลน์ชื่ออะไรยังหาไม่เจอเลย ถามหลานดิว่าใช้ไลน์ชื่ออะไรแล้วให้เขาทักมาหน่อยทักสวัสดีมาก็ได้
นะ อ๋อมันอยู่คนละบ้านนะคะ
มันอยู่
อันนั้นแหละป๋าชื่อไอ้ตอมน่ะ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษล่ะ
ชื่อ ภาษาไทยนั่นแหละตอม
มันไม่เจอ
ไม่ตอม
ทำไมบ่เจอกะตอมตอมตอม
<laughs> ตอมตอม
นี่มันบ่เจอเนี่ย เดี๋ยวยังไงเช้าเช้าให้เขาทักมาก็ได้นะ
ว่า
มันไม่เจอจริงผมก็หามาทั้งวันนั้นหามาตลอดทางเนี่ย
เนี่ย ว่า อ๋อป๋าถ้างั้นป๋าจะอยู่ที่ถึงที่เชียงใหม่ได้ถึงกี่โมง
จ้า ก็สายๆหน่อยอ่ะเพราะต้องรอพบคนนั้นคนนี้ด้วย
อ๋อ อ๋อไม่ถ้าไงหนูจะเข้าไปหาป๋าแล้วนะ
เข้าใจแต่ว่าอยากจะให้ดูให้ชัวร์ๆก่อนถ้าไม่ชัวร์มาเดี๋ยวมันจะเสียเวลา
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ไม่อยากให้เดินทางเสียเที่ยวนะ
อ๋อ อันถ้างั้นเอาเบอร์เขาไหมเบอร์ของหลานน่ะ
ได้
จ้ะเดี๋ยวนะ
เบอร์อะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้คุยกับเขา
เบอร์เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโทรบอกไปนะ
ได้จ้า
จ้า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 
คุณเก๋าสวัสดีครับ คุณสุเมธสวัสดีนะครับ คุณปริญญาสวัสดีครับ ไลน์มันหาก็ไม่เจอเขาชื่อต่อม ต่อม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 ไม่รู้อยู่ไหน ต่อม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  ชีวิต เวลาจะหาก็ลำบากเวลาไม่หาละโผนะครับ เป็นเส้นแบบนี้ซะด้วย อ้าวเสียเดชเอาหลวงพ่อ โอ้โหสมเด็จโชว์เพียบเลย ปนนั่งดีมั้งเนี่ย โอ้โหเยอะเว้ย ไอ้พวกเคียที่เขาให้เก็บตัวอยู่บ้านเที่ยวขับรถและหน้าลอยตาถ้าเป็นขึ้นมาขอให้ตีโหงตีหาไปเลยจริงว่ะ กูไม่เป็นได้โพส <laughs> ชีวิตชีวิต อันตรายนะครับโควิดนี่ต้องระวังนะครับอย่าล้อเล่นกับมันมันไม่ใช่เพื่อนที่เราจะล้อเล่นได้ เดี๋ยวจะลำบาก เจริญเจริญถนอม <coughs> คุณจรัญ คุณลือนครหลวงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับใครที่อยู่แถวเชียงใหม่นะครับ ก็ติดพระมาดูกันได้ที่โรงแรม น้ำเพียงดินนะครับ ถ้า อยู่ ลำปางลำพูน ก็โทรมาคุยส่งไลน์มานะครับ เดี๋ยวถูกใจแวะไปหาเพราะมันทางผ่านอยู่แล้วนะจ๊ะ ไม่ใช่พอเดินทางไปแล้ว โอ้ย โมโห ว่าอาจารย์อยู่เชียงใหม่ นี่เหมือนกันพอออกจากแม่สายปั๊บโอ้อาจารย์เนี่ยผมอยู่แม่สายแล้วเนี่ย อ้าวเวน จะอยู่ทำไมแล้วผมจะ ถึงเชียงใหม่อยู่แล้วนะครับ โทรมาเนี่ยพอเราถึงเชียงใหม่บอกอยู่เชียงราย เนี่ยผมมาเชียงใหม่เนี่ยพูดไปเถอะบอกไปเถอะเดี๋ยวพอพรุ่งนี้ออกไปถึงลำปางเอ้าอยู่เชียงใหม่เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย แต่เวลาถามดูทุกวันดูตลอดนะแต่มันเพิ่งรู้ ชีวิต ถูกพบเป็นร่างไร้วิญญาณผงะผู้ต้องสงสัยผู้ชาย11 คนเอ้า กรรมของเหลี่ยม โอ้ย <coughs> คุณมานพสวัสดีครับพ่อครูข้างรัศมีหลวงปู่สุขทองคำไม่เคยเห็นนะครับเห็นแต่ตะกั่วกับทองแดงนะจ๊ะ คุณสามารถสวัสดีครับคุณสมพันธ์สวัสดีครับเหรียญหลวงปู่ภู2521มีราคากันไหมไม่ work มั้งครับต้องรุ่นแรกเท่านั้น นะครับคุณวัตินนะครับสวัสดีครับ คุณอาคมสวัสดีครับคุณสมชายสวัสดีครับเหรียญพระลุงปี2547ยังไม่แรงนะคุณจมรสวัสดีครับ เลบ้านคู่5757มูวงแหวนสวยๆเป็นแสนครับ โก โสพลนะครับสุขเลี้ยงสวัสดีครับ โก้นครบุญมีสวัสดีครับลิ้นจี่สวัสดีครับพอโตมากระทิงก็หมื่นกว่า20,000แล้วแต่พิมพ์นะครับ คุณมานพพัฒนาปกใต้ตลาดทองคำสวยๆราคากลางล้านกว่าบาทนะครับถึง2 ล้านจะสวยจริง คุณปันเสม็ดนะครับสวัสดีครับคุณนำหน่วยวิเชียรกวีสวัสดีครับคุณวิภาคอยู่เย็นสวัสดีครับเลี้ยงไว้ใช้82หลักแสนหลายๆแสนนะครับ82ครูบาแล้วก็ครูบา หันก็ครูบา เนี่ย เป็นเจอี้เนอะครูบา ยังบ่ได้ไปกราบครูบาเนอะ นะครับ เหรียญสีหลวงพ่อสว่างเนื้อทองคำเหรียญอะไรเอ่ย เหรียญสีหลวงพ่อสว่างเนื้อทองคำ เจริญศรีอ๋อเจริญศรีโอไม่ทราบนะไม่ทราบสร้างกี่เหรียญ วิสุทธ์นะครับสวัสดีครับ ศิวะวันสว่างแสงสมเด็จวัดระฆังหลังค้อนราคาเท่าไหร่ 3-4 หมื่นครับ ถ้าจิกจิหายอะไรเนี่ยโกศลสุขเลี้ยงสวัสดีครับสายันสวัสดีครับมณฑลปิดตาน้ำเมฆพัดหลวงปู่เอี่ยมราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์ห่มผ้าหนาๆนะครับรักห่วงใหญ่ ไม่เคยเจอนะปู่เอี่ยมถ้าเป็นอ๋อเมฆพัดนะมึงใส่พวกลอยองค์มาก็หลักแสนนะครับ เหรียญหลวงพ่อลุ่ง35เนื้อเงินเนี่ยเป็นหมื่นแล้วครับ สวัสดีครับเสียเสิร์ชคนธรรมดาที่ธรรมดาสวัสดีครับ สอบถามครับเจ้าสัวสองทองคำน่าเก็บไหมน่าเก็บมากนะครับถ้าไม่เก็บเอามาให้ผมเก็บก็ได้ตีราคามา ชัดชัยรังสีมันสวัสดีครับ คุณนรเศรษฐ์สวัสดีครับคุณวัชรพงศ์สวัสดีครับ คุณเหมียวนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมราคา10,000 กว่าบาทครับ ถากรสวัสดีครับ เอกภูมิสวัสดีครับ โอปานทรงอนุมานสวยๆอนุมานส่งเครื่องเป็นแสนหลายแสนนะครับคุณสุทินสวัสดีครับคุณหมูหมูสวัสดีครับ โชกี้โชกี้สวัสดีครับสากลชัยหลวงปู่เพิ่ม ครับผม
อ่า
ว่าไม่ว่า
ป๋าเขาบอกว่าเขา โทรไปหาป๋าแล้วป๋าไม่รับว่ะ
โอ้ยผมจะไม่รับเนี่ยผมนั่งไลฟ์อยู่นี่ถ้าขึ้นปั๊บผมต้องรับสิเขาโทรเบอร์อะไรมา
อ๋อ
เขาโทรเบอร์ผมหรือเปล่าโทรเบอร์นี้หรือเปล่าเหรอไม่รับไม่ได้หรอก
จ้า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 
เนี่ยพยานผมเกือบ 300 คนเนี่ย
เออ <laughs> ป๋า
โอ้ย
เบอร์เมื่อกี้บอกให้เขาว่าเบอร์ป๋าเลยหน่อยแต่เขาคง กดผิดไม่ทางนั้นน่ะ
กดไปผิดแล้วถ้ากดหาผมต้องรับสิผมนั่งอยู่นี่เสียงดังแฟนคลับที่ดูอยู่ก็ได้ยิน โอ้ยเนาะ
มาด้วย <laughs> มาด้วยกันกี่คนป๋า
4 คนครับ
โอ้ถ้างั้นป๋ามาแวะที่บ้านนี่ไม่ได้บ่
มันคนละทางครับมันคนละทาง
อืม อืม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  จ้ะจ้ะถ้ายังไงพรุ่งนี้ตอนเช้าโทรไปเนาะ
พรุ่งนี้เช้าติดต่อมาใหม่แล้วส่งมาเลย มันคนละทางเจ๊ผมจะลงลำปางเจ๊ผมย้อนไป
จ้าจ้าจ้า
แม่จันก็งามละกะ
อ๋อ
<laughs> มันบ่ได้บ่ได้ เฮ้
จ้า
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าจ้า
โอ้กันจะลงลำปางจะให้กลับไปแม่จันใหม่โอ้ มันจะได้กะ พี่บุญเลิศสวัสดีครับอาจารย์ที่ศึกษาเลยไปเหนือเลยเลยครับน่าสนุกมากเดินทางปลอดภัยครับผม นั่งรถเล่นกันมั่งมาวันละ10 กว่าชั่วโมงก็สนุกว่ามั่ง <laughs> หลวงพ่อรุ่งอาจารย์เช่าไหมโอ้ยเช่ามาตั้งแต่เด็กๆอ่ะตั้งแต่รุ่นหนุ่มก็เช่าหลวงพ่อรุ่งและชอบมากนะครับ คุณปาโมดนะครับโขมน้อยสวัสดีครับศิษย์หลวงพ่อตาเหรียญหลวงพ่อทองมา18สวยๆ10,000 กว่าบาทแล้วครับ
ยัง
เจมส์แจ็คสวัสดีจ้าหมูหมูวันก่อนอาจารย์มีวัสดุ17กระไหลเงินบล็อกอะไรครับบล็อกเอจ้า
เห็นไม่รู้จะไป เออลองไปใช่ไหม
ลัคกี้เบิร์ดสวัสดีครับ คุณศรีมานะครับรูปหล่อลุงเงินอาจารย์ชุ่มสร้างราคาเท่าไหร่สวยๆ โค้ดดีๆก็น่าจะได้ถึงแสนมั้ง
อยากออกแต่ก็กลัว
ซุ้มไก่พยักใจทนเดินทางปลอดภัยปัดโถ หมูเห่าตัวนี้ เท่าป้อมเท่าป้อม
อยากออกแต่ จะออกแต่ก็กลัว
มัทนันนะสวัสดีครับหลวงพ่อไปลรุ่นสองหางก็รอก10,000 กว่าบาทจ้า
มันไม่คุ้มหรอก
ธนากรฟูเหลือสวัสดีจ้า ธนากรบุญวรโชติอาจารย์รีวิวที่อาจารย์ใช้ติดอะไรเนี่ย ตัวไหนไม่มีอะไรครับย่อยๆยำๆไม่มีอะไรเป็นโลเป็นพาย คุณทัศน์รูปหล่อครูบาศรีวิชัย115 ปีน่าเก็บไหม ต้องดูก่อนทิศทางลมนะครับเขาเล่นหาไม่ได้เล่นหาก็น่าเก็บแน่ เจมส์แจ็คสวัสดิขวัญใจหลวงพ่อเกษมนั่งผ่านไปไหมยังไม่แพงคุณสมใจสวัสดีครับหมูป่าเขาสูงมาจงรุ่นแรกแพงไหมแพง โฮ้ย ผู้เพิ่ม06ตาซ้อน เคยเห็นแต่04นะ06ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ เสน่ห์ลาโพสวัสดีครับวริศสวัสดีครับ จองหลวงพ่อทวดปี11สวยกับอาจารย์ไว้สักองค์ได้ไหมครับ FC ผมไม่มีดิ ตอนมีคุณก็ไม่เอาเนาะขายไปหมดแล้ว รูปหล่อพุทธิมยกช่อฟ้าโอนี่ไม่ทราบ สัตยาพระเงินวัดหอไก่หมื่นหนึ่งได้มั้ง พาตพลนะครับกราบนมัสการครับ ถ้าได้คนเดินทางปลอดภัยโอ้ยชักอาการไม่สู้ดีเว้ยง่วง หลวงพระพุทธปี16อุทัยธานี work ไหม พระพุทธก็น่าจะมีคนเข้าหาอยู่นะ สกุลนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผู้บุญเจ้าสัวเงินรุ่นหนึ่งผมซื้อ3 ล้านเอามาทีเถอะสวยๆเอามา3 ล้านสตาร์ทให้ อยากได้นะครับขอให้สวยนะครับ ช่างอุดมรับเหมาต่อเติมบ้านสวัสดีครับ เหรียญหลวงพ่อสุดปี2521เนื้อกระไหลทองลงยาไม่เล่นนะครับ
อย่างนี้
อะไรวะเนี่ย นี่ขอสองคำถามมันง่วงจัดเลยหาวัดไม่ไหว พรุ่งนี้เช้าเรามาลุยกันใหม่ เอ้ย พรเทพสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เขี้ยวเสือหลวงพ่อพัวแพงไม่เป็นหมื่นครับ
อย่าพาไปกินครับ
คุณมานพบุญปลูสวัสดีครับวิรศักดิ์สวัสดีครับนะครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ใครอยู่เชียงใหม่นะครับมาหาได้เลยมาพบเจอกันได้เลย นะครับมีพระอะไรตรวจเช็คเข้ามาได้เลยนะครับ แท้เก้ว่ากันถ้าแท้มีราคาถ้าเก้ก็คุยกัน โอเควันนี้เพ่นก่อนละไม่ไหวจะสับประงกแล้วเนี่ย